ค่ะ Fahrnheit I-Zax Syam ค่ะ รีบมากันนะคะ ตั๋วใกล้จะหมดแล้วค่ะ
กรุณาขอถุงนะครับแม่ค้าครับ
เด็กๆแอบฝันว่าฉันได้พบเจ้าชาย
ชี้กันแล้ว เอาใครอยากได้รางวัลเต้นนานๆเต้น
คน อย่างฉันที่มีอดีต ก็รู้ตัวเองได้ดี ว่าไม่มีคุณค่าพอ ใครที่ไหนจะมาเฝ้ารอ
เป็นเสื้อยืดตะเกียงอะไรนะ สามแปดหกค่ะสี่คนได้ค่ะ
สี่คนได้สี่ตัวเองแล้วก็คอนเสิร์ต
เรื่องราวที่เธอได้ทำให้ฉันเห็นมันต่อหน้า มันทำให้ฉันนั้นทนไม่ไหว ถ้าเธอได้ทำอะไรกับเขาฉันคงต้องบ้า
เด็กๆแอบฝันว่าฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีเอ่องานสายคลอง meeting ครั้งที่ สาม นะคะ ซึ่งมีวงอะไรบ้างคะมด
อ่า
นี่เลยค่ะ
Fahrnheit I-Zax Syam ค่ะ รีบมากันนะคะ ตั๋วใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพา ชมงาน Camper สายคลองนะครับที่ Wine Camp บรรยากาศ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงได้แล้วเพื่อนๆนะพาชมบรรยากาศ
ไม่มีซินเดอเรลล่ากับรถที่เป็นฟักทอง ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาจูบให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชายหัวใจงดงามฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครไม่ได้หวังซะจนไกลปวดท้องก็ทนไปได้ใช้ชีวิตอันเป็นจริงเป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใครฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครอยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไรได้ ความรักกันลวงๆก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงบอกลา แล้วปิดไฟ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอถ่ายวิดีโอนิดนึง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
It's my
It's my camp ครับ
พี่ลงไปหมดแล้ว ลงไปหมดแล้วเหลืออันเดียว
มีซินเดอเรลล่า กับรถที่เป็น
รอบสุดท้ายทุ่มหนึ่งนะ
ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาจูบให้ตื่น
มาจากไหนกันครับเนี่ยพี่
รังสิตครับผม
ใช่ไหม
ที่มีเกมนะเขาเขาแข่งกันนะใครอยู่ไกลสุดใช่ไหม
เกมมีมีครับ
นี่ผมบินไปจากมีอเมริกาคนหนึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเลย
จริงเหรอ
เออจริง
จะทันเกมไหมเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำต้มตำ
ตำ
ให้กิน
ตำเนี่ย มะละกอตำ
ครับ พอดีตกอันนี้พอดีเลย
เพนเดอร์เพนเดอร์
อ่าเพจเพจกินน้ำกินน้ำ
กินน้ำตามกินน้ำตาม
กินน้ำกินน้ำ
ครับ อันนี้ขึ้นแน่นอน
กินน้ำตาม
เอานี่
ไม่เดี๋ยวพี่ยาวแปดเมตรอะไรครับเนี่ย
เขาเปิดร้านป่ะ
มาด้วยกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
บักหุ่งสดๆเลยนะ
หวังซะจนไกลปวดท้องก็ทนไปได้ใช้ชีวิตอันเป็นจริงเป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา
ถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
เป็นสบายไปเลยนะช่วงนี้โอ้ยเย็นสบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนาวมากเลยค่ะหนาวตอนกลางคืนนี่คือหนาวมากเลยนะคะโอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยเมื่อคืนนี้มาแล้วใช่ไหมต่อไปนี้จะเป็นการศึกษาจากพี่ๆศิลปินนะคะวันนี้นะคะนอกจาก คุณภาพค่ะคุณภาพ ค่ะก็ช่วงที่หนึ่งนะคะจะเป็น โอ้โหผ่านกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีไป
นี่เกือบเข้าเวทีเลย
เอาให้กระหึ่มเหมือนฝั่งนู้นเลยนะ อายอมยอมค่ะเป็นพระ อะไรที่ไม่มีพลังงาน สำรองเรียนเชิญได้ที่นี่เลยนะคะเรามีการจัดร้านสเต็กคนกลาง
คนกลางแจ้งค่ะ
ออกนะคะ เนื้อสเต็ก อ่าสเต็กสันนอกนะคะ แล้วก็มีหมูสเต็ก ย่างน้ำจิ้มแจ่วตรงนี้นะคะมีบริการด้านสเต็กค่ะ สำหรับร้านถัดมาค่ะ ได้แก่ร้านก๋วยเตี๋ยวดำดำมีอ่ามุกกุใช่ไหมอ่านถูกใช่ไหมค่ะแล้วก็มีบริการทางด้านไข่กระทะนะคะสนนราคาที่แค่สี่สิบบาทต่อชุดนะคะ อันนี้จะให้บริการทางด้านกาแฟใครที่เป็นสายเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ยังมีบริการเป็นขนมน้องๆหนูๆจุ๊บๆมีเยลลี่บริการด้วยนะคะแล้วก็
อยากให้ชีวิต กลับไปมีความหมายอ้อมแขนที่เคยมีใคร
อันนั้นหนวด
มายืนมาช่วยปัดแมงวัน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลาหมึกธรรมดานะครับ
ปลาหมึกอะไรคะ
ปลาหมึกโมโหลีนะฮะโมโหลา
มีสโลแกนนะ
มีสโลแกนนะฮะ
ซื้อตัวเดียวเคี้ยวทั้งคืน
ซื้อตัวเดียวเคี้ยวทั้งคืน
ไม่ต้องบอกว่าเหนียวขนาดไหน
อันนี้
ของเราผลิตจากยางพาราแท้
โอ้โห ร้านนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่านใหม่พี่
วังหลัง
วังหลัง
วันนี้พูดโต๊ะพูดโต๊ะ
ร้านที่มีบริการ
ครับผม
ทอดกันโอ้โหมีเอ็กโคสุด
อาแนะนำร้านก่อนแนะนำร้านก่อน
นะครับ
ร้านไก่เขย่าลุงจันไก่เขย่านะครับ
ไม่ไปสตาร์ทแรกมาครับเหมือนสุดแล้วแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
มาจากญี่ปุ่น
โอ้โหส่งตรงมาจาก รัฐอะไรวะญี่ปุ่น
ไม่ถึงพี่กรณ์อ่ะพี่กรณ์ทั่วเลยค่ะแล้วก็มีแต่ด้านลาบเป็ดลาบหมูลาบเนื้อนะมันตกหมูเนื้อนะคะลวกจิ้มเนื้อตับหวานก็โอ้โห
อยากจะมีใครจริงใจและยอมรับ คนอย่างฉันที่มันเคยผ่านอะไรมากมายอ้อมกอดที่เคยถูกใช้ เธอจะรัก
อีกกลุ่มหนึ่งรอก่อนนะคะ
มีค่าแค่ห้าสิบ ผู้ชายห้าสิบสตางค์ค่ะผู้หญิงหนึ่งบาทค่ะ แอล จี บี ที พี ค่ะสองบาทสองบาทเก้ บาทห้าสิบเก้าบาทห้าสิบคิดได้แล้วยกมือคิดได้แล้วยกมือ
ครบไหมครบไหม
ครบไหม
แบ่งแบ่งกลุ่มให้หน่อยค่ะแบ่งกลุ่ม
แคมเปอร์สายคลอง หกร้อย
หกร้อยแปดสิบ
หกแปดหก
เอา
ทีมไหนชนะคะ
หกแปดหก
ทีมไหนชนะ อันไหนใกล้เคียง อันไหนใกล้เคียง
เอาเริ่มชี้กันแล้วเริ่มชี้กันแล้ว เอาใครอยากได้รางวัลเต้นนานๆเต้นเต้นก่อนเต้นเต้น
ไป ไป
สายย่อ
ไป
เพลงมาเพลงมาเพลงมา
ไป ไป
เอาได้หมด
โอเคอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้ากิโลค่ะ
โอ้โหน้ำหนักรวมในวันนี้
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง
หมายเลขสองเท่าไหร่
อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้ากิโลค่ะ
แก๊งนี้ก็จะเอาหมดแล้วเนี่ย
แก๊งนี้แก๊งนี้
แก๊งนี้ฮะแก๊งนี้มา ครับผม
ขอเพียงได้คิดถึง แค่ นี้ก็ สุขใจ แม้
ว่าฉันไม่ดีตรงไหน
ถ้าอยากไปเร็ว ถ้าอยากไปได้ไกลให้หาเพื่อนไปด้วยรางวัลตรงนี้ค่ะ
ครับผม
หมายเลขที่ออกค่ะ
หมายเลข หนึ่งสามสอง
เต้นค่ะ
พิชามาแล้ว
สวัสดีด้วยครับใช่ครับ สายคลองครั้งที่สามกันแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านละกันผมวันนี้อยู่กับเราสองสามคนกันไปก่อนแล้วกันนะครับใช่ครับผมนะ ต่อเนื่องกันไปแล้วกันนะครับผมนะเวลาเราก็ ชิวๆไปด้วยแล้วกัน ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะมา
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่คอย มาเจ เดี๋ยวจะเพลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญฉันที่มันเคยผ่านอะไรมากมาย เธอจะรักอีกไหม รักได้หรือเปล่า หากว่าฉันเคยบอกไว้
เรานั้นเป็น
ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเสียจะตายไปรักคนอื่นดี ไม่ใช่ไม่รักเธอ แต่ฉันควรทำยังไง ขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านี้ที่ได้ ใจ ทั้งตัว หัวใจ ฉันก็มีเธอเท่านั้น ขอเพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้ในใจก็พอ Yeah.
พี่ๆศิลปินคุณภาพแห่งยุค เก้าสิบ ตรงนี้
ครับผม
นะคะโอ้อันนี้หนูก็บอกตรงว่าหนูเกิดปลาย เก้าสิบ
ได้ก่อนครับ
ห้ามจับ
นักแข่งพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มค่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาละครับเอาละครับโอ้โหปวดใจ กระเพาะใหญ่มากครับ
โต๊ะไหนโต๊ะไหนโดดดีโต๊ะไหนโดดดีบอกน้องโต๊ะไหนโดดดีบอกน้อง
คนที่ไม่ได้เลือกนั่งลง
กี่รางวัลคะ
ลุ้นแทนแล้ว
สี่หกเก้าค่ะ
สี่หกเก้าครับอยู่ไหนครับยกมือ
สี่หกเก้า รางที่หนึ่งอ่ะมายังมายัง
มายัง
วิ่งวิ่งแม่ดูเป็นผู้ดีจังเลยนะสกินโลโก้
ห้าหนึ่งหนึ่งครับมีไหม
ห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
สี่เจ็ดแปดครับ
หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขสี่เจ็ดแปดค่ะสี่หนึ่งเจ็ดค่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
มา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 ฮะมา
เหลือขึ้นเงิน
ตรงไหนลงแกเนี่ยสั่งเป็น
ค่ะรางวัลต่อไปค่ะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลจากทาง ห้าสี่สามค่ะอีกหนึ่ง อยู่ไหนอ๋อ
รางวัลต่อไป
ศูนย์ค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะหนึ่ง
หนึ่งสามครับ
มายังตะเกียงอะไรนะพระรามสอง สอง
อ่ะ ครับ
สี่สี่สองค่ะ นะคะ
ครับผมอ่ะ
รางวัลที่สี่แปดสองค่ะ
สองสามมายังครับ
อีกสี่สองสาม ปิ้งเท่านั้นนะคะหนึ่งพันบาทในเครือเค้กหนูเอง จากพี่เกวันกี่รางวัล
สองครับ
สองรางวัล สองสี่ศูนย์
รออยู่
เข็นรถเข็นพับ
นายกครับ
จากนคร
นายกครับ ครับ
เป็นเก้าอี้เป็นเต็นท์สี่คนได้ค่ะ
รางวัลต่อไปครับ
ได้ยังได้ยังช้าตารางงานต่อไปคนไหนคนนี้ใช่ไหมคะเอา
ขอบคุณครับพี่ตีครับน่าจะทำให้หมดทุกคนเลยนะฮะ
แล้วก็ยืน
ขอให้ได้ความสุขทุกคนครับวันนี้ครับ
อย่า
มิตรภาพที่ เริ่มต้นจากที่นี่นะครับและก็ทุกที่ที่งานแข่ง
ใช่ค่ะ
เพื่อ ความรู้จักกันมาก่อนแล้วมาเจอกันที่นี่
ถูกต้องค่ะ
ครับมิตรภาพดีอย่างนี้อยู่ด้วยกันครับ
อันดับต่อจากนี้นะคะขอ อนุญาตแบบไม่เสียเวลาเลยแล้วกันนะคะขอต้อนรับทุกท่าน สู่การแสดงจากพี่พี่ๆวงช้างถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้กับพี่พี่ๆวงช้างเลยค่ะ
ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะเกลกินเธอทั้งตัวฉันนั้นที่มันกลับไปที่ไหนฉันนั้นยังมีที่ชอบอะไร เอาบอกเธอที่จะหาให้แต่ฉันไม่ได้อยู่ในใจฉันไม่ได้มีมันให้หรอกแต่อยากจะบอกว่าคนมันก็ไม่น่ารักไม่มีว่าจะต้องจะถึง ให้เธอต้องมานั่งเสียใจฉันหน้าตาไม่ดี สามชาต่อกันเลยจ้า ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา ไม่เล่ในหัวใจคิดอะไรอยู่ เก็บสมัยอยู่ มันเป็นยังไงทำไมมันเอาอย่างนี้ ทำไมถึงเอาอย่างนี้ โดนไปสองสาม
พี่เคครับ สวัสดีครับผมเคนะครับ ไหวครับไหว ยืนเป็นเครื่องพี่ยืนเป็นเครื่องครับ โอเค อย่างที่ผมพูดตลอดนะครับไม่ต้องจำว่า ใครคือ Camper สายคลอง Camper สายคลองคือใคร แต่ขอให้จำว่า Camper สายคลองคือพวกเราครับ แล้วพวกเราอ่ะ ต่างคนต่างมาต่างคนต่างนิสัยต่างคนต่าง ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอเรารวมกันแล้วเรากลมกล่อมเรากลมกล่อมครับเรากลมกล่อม
เราพอดีฮะ
เรากลมกล่อมครับเรา
เสียงมือครับเสียงมือครับผม
ใช่เราจะออกมาอย่างนี้ครับ แล้วผมขออย่างหนึ่งเมื่อ Camper สายคลองเรียกหาทุกคนปีหน้าขอให้ทุกคนมาวันมือวันนี้ครับผม
อ่ะพี่ชาครับ พี่ชาด้วย
อ่ะต่อไปเป็นรางวัลต่อไปเลยนะครับ
แล้ว
ฮะอ๋อไม่ใช่ แล้วบัตรใครวะเนี่ยอยู่กับกูเนี่ย เอาไปไม่แจกแล้ว
ไม่ใช่ อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนเลยนะครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่แต่วันนี้หน้าใหม่เยอะมากนะครับหน้าใหม่เยอะมากบอกตรงเลย นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดขอบคุณสุดซึ้งขอบคุณจริงๆและขอบคุณจากใจครับผม
ครับ
แคมเปอร์ไหนขอเสียงหน่อยครับผม
อ่ะพี่บอลพี่บอล
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมว่าเป็นหนึ่งในแอดมิน Camper สายทองนะครับ ก็กลุ่ม Camper สายทองเป็นกลุ่ม เล็กๆนะครับที่สร้างขึ้นมา ความมัน เชื่อไหมว่าครั้งแรกเราเนี่ย เวทีเราคือแค่หนึ่งตัวแล้วก็สมาชิกประมาณแปดสิบคน ครับ ปีที่สองก็ได้มาร่วมกับ เพื่อนนะครับผมถามว่าปีนี้มีพี่ๆหลายคนนะครับทักผมมาว่าเฮ้ยต้องมึงเล่นใหญ่เกินเบอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมถามว่า ปีนี้ผมอยากได้ขนาดนี้ครับปีหน้าอยากจะมาเจอกันอยู่ไหมครับ
เราต้องจัดใหญ่กว่านี้อีก ไหนบอกว่าจัดเล็กๆครับ
จริงๆ
เล็กตรงไหนครับเนี่ย
โอเคครับ
เล็กจริงๆเลยครับ
มันขนาดนี้เดี๋ยวปีหน้า เราไปเจอกันดีครับผมขอบคุณทุกคนครับที่มาครับผมครับ
ครับแล้วยังมีน้องน้ำอีกคนหนึ่งนะครับ
ข้างๆโอเคไหม ไปนับแล้วนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง